ต่อไปก็ท่านอุดมอุตตโมนิมนต์ครับ
เจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ธรรมทุกคน หา สิ่งที่จะมาอู้เตรียมมาอู้ฟังอ่ะนะ กลัวบ่ยามกันนะ ฮะ มาวัดแล้วกลัวบ่ยามกันนะกลัวกายกันเนาะ แล้วจะเสื่อมยังเป็นว่าเกี้ย <laughs> เสาร์นี้ก็เตรียม นิทานเนาะประวัติ เรื่อง แปลกๆเรื่อง ที่มีบันทึกไว้ในตำรับตำราเนาะ กำลัง บอกเพ่งโทษท่านอุตตโมกันเนาะ <laughs> เสาร์นี้จะเสนอ ประวัติหมอชีวก นะรู้จักอยู่ก้าเนาะ หมอชีวกนี่เป็นคนมีพ่อแม่ อ้าวแล้วเกิดไหนมา เกิดกล่องขี้เหี้ย <laughs> พระเจ้าอภัยไปปะใส่เอามาเลี้ยง นะพระเจ้าอภัยนี่เป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร นะ เป็นหมอเก่งจนได้เป็นหมอประจำตัวพระเจ้า รักษาพระเจ้า ประจำเป็นหมอหลวงของพระเจ้าพิมพิสาร ตัดตอนออกมาเนอะ จะเล่าสุดเล่าจบบ่ได้อ่ะ สามติดหรือบ่จบอ่ะยาวนะ ตัดตอนเอามาตอนไปโปรดไป รักษา พระเจ้าตี ขี้สวก ดุขี้สวกโหดเหี้ยม แต่ป่วยนักนะเลยส่งสารไปหาพระเจ้าพิมพิสาร ได้ข่าวว่ามี หมอชีวกเนี่ยเป็นหมอที่เก่งนะ โจยมารักษาข้าพระเจ้ากำเตอะ คือพระเจ้า ปัดโชต นะเจ้าปัดโชตอยู่เมือง กรุง อุเชนี นะเจ้าพิมพิสารก็ส่ง หมอชีวกไปโจยรักษาเปิ้นจิมเนอร์ เจ้าพิมพิสารนี่เป็นคนปฏิบัติธรรม นะเป็นพระโสดาบัน เมื่อไปถึงนะ ก็รายงานตัวแล้วก็ตรวจโรคนะ ก็ฮู้ว่าโรคเนี้ยโรคผอมเหลืองเป็นมาเมิน หมอ ใหญ่ต่างๆเนี่ยมารักษาขี้เจ้าขี้แพทย์เนี่ยบ่หายนะบ่หายเป็นมาเมิน7 ปี นะ หมอชีวกนี่เก่งพอตรวจปุ๊บฮู้เลยเราต้องรักษาจะใด แล้วก็ ทูลให้ทราบ ต้องอาศัยเนยใสเนอะ ทูลพระราชา ข้าพุทธเจ้านี่จะหุงเนยใส พระราชาขี้สวกนี่ซ้ำเกลียดเนยใส เอาบ่ได้เนอะเอาเนยใสมารักษาเฮาเนี่ยเฮาบ่เอา <laughs> รักษาอย่างอื่น บอกเด็ดขาดเลย ตายละ ถ้าบ่รักษาเนยใสนี่บ่หายเป็นปกติแน่นอน หมอชีวกเก่งจะอันหู้จะอัน ได้หาวิธี ปลอม นะเนี่ยใดจะบ่ฮือ หุงเนยใสโดยบ่มีกลิ่นบ่มีรสของเนยใส ฮือออกเป็นรสฝาดรส ธรรมชาติ แต่ก่อนจะเอาไปฮือ เสวยเนี่ยไปรักษาเนี่ย คิดแผนการก่อน เนี่ยใด จะหนีเอาตัวรอด <laughs> ตัน เพราะว่า ระหว่างยาออกฤทธิ์เนี่ย มันจะเกิดอาการเลอเกิดอาการ กินเนยใสมันจะออกอ่ะมันสุดวิสัยมันหลีกบ่ได้อ่ะ ถ้ามันออกมาฤทธิ์ยาออกมาแล้วเนยใสมันต้องออกมาแน่นอน เราต้องหนีให้ไก่ก่อน <laughs> เนยใสจะออกฤทธิ์นะ ก็เลยวางแผนทูลขอเนาะลาก่อนจะลาก่อน ลวดลาปิกอ่ะแต่บอกว่าลานะมีแผน ไปทูลบอกว่า เนี่ย ข้ากระหม่อมเนี่ยเป็นหมอเนี่ยมันต้องเตียวไปหายามันนะ ก็จะหารักษาหายเนี่ย มันต้องเตียวออกเตียวเข้าไป หาหักไม่ไปหายาต่างๆแผนโบราณต่างๆเนี่ย อัน พระราชาเนี่ยต้องไปสั่ง นายประตู นาย ลงรถอ่ะ พาหนะ เป็นโรงพาหนะฮือถ้าหมอชีวกต้องการเนี่ย ต้องจัดการฮือ บอกว่าเวลาไหนจะเข้าจะออก พระราชาก็จัดการตามนั่น อยากหายเนาะใครหายอ่ะ หมอดีมาแล้วนะต้องอำนวยความสะดวกฮือ เมื่อวางแผนจานแล้วก็เอายาถวาย ก็ เสวยเสร็จก็ รีบมาโหงจ้าง บังเอิญนะ พระราชาเนี่ยมีจ้าง จ้างดีอ่ะจ้างเก่งสามารถเดินทางได้วันหนึ่ง50 โยชน์ จ้างพิเศษจ้างตัวนี้มีชื่อนะ ภัททวดี มีชื่อจ้างพรายภัททวดี ก็คืนจ้างรีบออกจากวังเลย เต้ายาออกฤทธิ์ นะเกิดเลอเกิด ออกมาไอ้ตัวน่ะเนาะว่าน้อง สาบกินไอ้นั่นตึ้งไว้ เสนอใสอ่ะ ห้องหาเลยอามาตย์ทั้งหลาย เฮาโดนหลอกแล้ว จับหมอชีวกมาทันทีบัดเดี๋ยวเนี้ย โอ้โห ตื่นกันกะ หมอชีวกเลี้ยวไปหายแซบแล้ว <laughs> ไปห้อง มีอันเปิดมีทาสคนหนึ่ง เก่งเหรอจ้างตัวนี้ก่อน สามารถ มีความสามารถพิเศษเดินทางได้วันหนึ่งเนี่ย60 โยชน์ เก่งเหลือจ้าง น่าเป็นทาส เลยรับสั่งไปห้อง ทาสกากะมาแล้ว เพราะว่ามีฝีมือเรื่องเดินทางเนี่ย ห้องมาแล้วก็รับสั่งไปโตย ยับ หมอชีวก ชาติชั่วบอกยีเลยนะ เขาโดนหมอชีวกชาติชั่วหลอกละ ไปยับมาฮือตันไปฮือตันเนอะ ส่งกากะ ทาสกากะเนี่ยไปกับตัน แต่ก่อนไปเนี่ยสั่งไว้ก่อน กากะ หมอเนี่ย ประเภทแพทย์ทั้งหลายเนี่ยมันวอก นะอย่าไปยิบอย่างของมันเนอะจะไปเอาของมันที่มันยื่นฮือเนี่ยจะไปกินของมันสักหน่อย เจี้ยเนาะ ไปตันแต่กำลังกินข้าวอยู่พอดีอยู่เมืองโกสัมพีนะไปถึงเมืองโกสัมพีแล้ว กำลังกินข้าวงายอยู่พอดี พระเข้าใส่กับ ห้องอาจารย์เลยนะ กากะเนี่ยอาจารย์ พระราชารับสั่งฮือ เฮาเนี่ยมาโตยกลับปิก ไปวัง นะ โอ้ใจเย็นๆกากะกินข้าวกันก่อน พ่อบอกเอาละนะกากะบอก พระราชาสั่งเอามาเนี่ยว่าหมอมูเนี่ย วอกนะ วอกนักเล่ห์เหลี่ยมนัก เขาจะบ่ยิบของที่ จวนเขากินจวนเขา <laughs> ของจากหมอเนี่ยนะเด็ดขาดนี่นะ ระหว่างนั้นก็กินเข้าไปแล้วก็สุดท้าย ใจเย็นๆเนอะรอเฮากินข้าวอิ่มก่อนเถอะก่อยอู้กันเนาะ กินข้าวแล้วก็ เอาอันมะขามป้อม มาเกี้ยว เล่น ยั่ว น้ำลายเพิ่น แล้วก็กินน้ำว่ากินน้ำหวานนะขามป้อมไข่เกยกินเนาะ <laughs> ไอ้กากะเนี่ยมันก็หิวเข้านะเนี่ยตามรักมันเดินทางมาขนาดเนี่ยมันก็ หันกินมะขามป้อมเอ๊ะมะขามป้อมเนี่ยมันมีพิษมีภัยอย่างก้า คิดละเริ่มขยากละ แต่หมอชีวกอ่ะเปิ่นลวก เปิ่นเอายา ใส่ในเล็บไปละ ยาถ่ายอย่างดี ไล่แรงเลย โอ้อันบอกกินยังก็กินมะขามป้อมเถอะกากะเฮ้ย กินมะขามป้อมแล้วก็กินน้ำตัวเฮาเนี่ย เย็บมือแกนหนึ่ง คบเข้าไปกินไปได้ถึงกึ่งแกนประมาณกึ่งแกนว่ะ ตั้งลุ่มออกล่ะโอ้ย <laughs> โอ้เขาจะตายก็นี่ฮะ รีบถามนะเขาจะตายก็นี่บ่ตายบ่ตายบ่เป็นอย่างนะ ท่านจงเอา แต่เฮาเนี่ยตาย เฮาเนี่ยจะตายหมอชีวกบอกถ้าเฮาปิกเนี่ยเฮาตายแน่นอนเพราะว่าพระราชานี่โหดร้ายโหดเหี้ยม อันเฮาจะบ่ปิกละ กากะเนี่ยเอาจ้างปิกไปเถอะนะถ้าปิกถึงปุ่นก็จะหายละอาการมันนี่ สุดท้ายก็ตัวเก่านี่ก็เดินเท้า จากเมืองโกสัมพีเนี่ย ถึง เมืองที่ราชคฤห์กรุงราชคฤห์ที่พระเจ้าพิมพิสารส่งไปเนี่ย ปิกมารอดก็มาอู้ให้พระเจ้าพิมพิสารฟัง เจ้าพิมพิสารบอกโอ้แต่ละ เปิ้นเป็นคนพระราชาที่เหี้ยมโหด เธอบอกปิกไปเนี่ยก็เป็นการดีละ เพราะอันน่ะเกียบบ่รอดที่แล้วนะ ก็นี่ ตั้งพุ่นหายโรค อยู่มาตั้งพุ่นหายโรคหายภัยก็สั่งมาอยู่นะ ปิกมาเนอะมาฮับพร เฮาจะฮือ <laughs> พร ถ้าเป็นโยมโยมจะไปก่อนนี่ นะผมมั่นใจอะเนาะ แต่เป็นคำสั่งที่ดีนะสุดท้ายมันก็ส่งผ้าส่งอย่างมาฮือ ได้เอาผ้าเนี่ยถวายพระพุทธเจ้าอยู่ แสดงว่าเปิ้นสำนึกอยู่เนาะเพราะเปิ้นหายจากฝีมือหมอชีวก ป่วยมาจัดเมินอ่ะ พอแต่มาขี้มิงอ่ะคนขี้มิงอ่ะ หมอหัวสั่งสมไว้สักต่อใดมันก็ขนาดเปิ้นไปให้ยาตัวให้หายโรคแต่ ยังจะเอามาฆ่าอยู่ตัวเด้อ อัน ญาติโยมจะไปสะสมความขี้มิ่งความขี้โขด <laughs> นะปฏิบัติธรรม <laughs> ปฏิบัติธรรมเฮียนหู้คำสอนของพระเจ้าเอาไปใจให้ตัวเก่าเนาะคือเป็นคนใจเย็นมีเหตุมีผลเนาะ อย่างครับเป็นสลายมอบอ่ะโอ้เนี่ยดีแต่ดีว่าเนาะสาดน้ำ ทีเนี่ยกับหมู่พันธมิตรอ่ะโหลุบลับลุบลับมานะ <laughs> อันนี้ก็แถมหน่อยจบแล้วนะมาอ่านฝากไว้เนาะอย่าไปใจห้อนอย่าไปขี้โขดขี้เกียจนะขี้เหี้ยมนะจะบ่า สมศักดิ์ศรีของนักปฏิบัติธรรมเนาะนักปฏิบัติธรรมมีมรรคมีผลก็ต้องมีเหตุมีผลมีความใจเย็น ฝากไว้ประมาณนี้เนาะเจริญธรรม
สาธุ เห็นว่าคนที่ถูกทิ้งอยู่ข้างถนนนะ ก็อย่าดูถูกตัวเอง นะมันเป็นวิบากไง ใช่ไหม แล้วตัวเองก็สร้างความดีต่อไปไม่ต้องน้อยใจอะไร เนี่ยเขาไม่มีพ่อมีแม่มีคนอื่นเก็บมาเลี้ยงแต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ไม่ดูถูกโชคชะตาของตัวเองเนี่ย มันก็เป็นไปได้บางคนนั่งแต่ดูถูกโชคชะตาตัวเอง ไปดูถูกแต่คนอื่นเขามันเลยไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ มันต้องเดินไปข้างหน้า นะเรื่องที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้หนี้เวรหนี้กรรมเรื่องใช้วิบากพวกนี้มันเป็นเรื่อง อาจินไตย และแม้แต่ทำความดียังต้องมีประมาณเหมือนกันนะต้องรู้ทางหนีทีไล่เหมือนกันนะ ไม่งั้นถูกฆ่าตายได้เหมือนกัน <laughs> หมอชีวกะจะรักษาให้เขาหายนะ ใช่ไหมยังต้องเอาชีวิตต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดไว้ก่อนอย่างเงี้ย ต้องมีเขาเรียกว่ากุศโลบาย